ชอบทำไงก็ไม่ใช่จะพูดอะไรก็ไม่เข้าตา เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้มีสิทธิ์อะไรให้เธอมองมา
อันนี้กวักมรกตเขียวนะคะ ดูเพิ่มเติมนะคะ รวยไม่เลิกไว้นะคะ มีนะคะรวยไม่เลิก ดูลูกเยอะลูกเยอะมากเลยนะคะ ลูกเขาเยอะนะคะ ดูนะคะ นี่แหละวิธีบ้านๆปลูกแบบบ้านๆนะคะ ใช้ใบปลูกได้นะคะ ดูนะคะ ลูกสาวเขาเยอะมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ ว้าว นี่แค่ใช้ใบนะคะ สองใบเสียบนะคะ ลูกเยอะมาก นะคะ เห็นไหมคะ ใบเดียวของเรานะคะ